กลัวคนปล้นมากเลย <laughs> จอดรถข้างทาง
พี่ออกมาแล้วเห็นมันเหรอคะ
พี่ผ่านไปแล้วแล้วพี่กลับมาอีกรอบนึง
เห็นมันลักษณะยังไงอะคะ
เขาโดนไอ้เนี่ยค่ะไอ้กระทะเป็นกระทะแบบกระทะไฟฟ้า ห้อยคออยู่พี่ก็เลยสงสารพี่ก็เลยว่ากลับมาอีกรอบนึง
อ๋อเพื่อจะช่วยเหลือมันนะคะ
ใช่ นั่นว่าเขาดุเนาะ
เหมือนกลัวมากกว่านะพี่
กลัวกลัวแต่เขาก็ฮือๆแบบขู่อยู่อะค่ะ อ่ะที่เหลือมาสุดท้ายได้รอดแล้วนะ
ไหนครับหมาใครพี่เอก หมาใครอ่ะ
นี่เนาะ
หมาใครอะครับพี่
หมาข้างทางค่ะ
อ๋อ แล้วมันมาอยู่อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะเขาก็เดินอย่างเงี้ยพี่ก็เห็น
ไหนดูดิมันติดอะไรติดอยู่ อะไรติดโลก
กระทะ
อ๋อ หมากระทะ
หมากระทะ ไม่ใช่หมูกระทะ
<laughs> ใครแกล้งมันอ่ะ
ไม่รู้ คิดว่า
อ๋อ
คงวิ่งไล่เขานั่นแหละ
แล้วพี่มาเจอได้ไงครับ
ก็พี่ขับไปจะไปบ้านเพื่อน
อ๋อ
แล้วมาเจอเขาพอดีก็เลยลงมาช่วยเขามาดูเขา
ครับ อืม เอาพี่เอกเดี๋ยวเตรียมตัว ลูกไปให้กู้ภัยช่วยลูก
มาคนดีมาตรงนี้
มันไม่จับ
อ๋อเอามันจะกัดไหมพี่
พี่ว่าเขาขู่หน่อยๆอ่ะก็ไม่มั่นใจแต่ว่าหน้าตาน่าจะกัดอ่ะจากประสบการณ์ที่มีหมามานะ
กัด
อาคิมจะช่วยไงอ่ะ
ว่าจะให้มันมาแล้ว
มาคนดีมาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับ
กิฟหลบ
เร็วมันอร่อยนะ
มาดิมา
มาคนดีมาตรงนี้อยากกินเขากลัว
เกี่ยวโทรศัพท์กิฟช่วยถ่ายไว้ดิ
มาไหนอ่ะ มาเร็ว มาเร็ว ไม่มีใครทำอะไร
อย่าไว้ใจแต่มีมืออย่างนั้นเนี่ย
อ๋อคนเดินเยอะมันตกใจมัน
โอเคโอเค
อ๋อคนเยอะ
ตกใจ เอาไหมมันมีคัตเตอร์อยู่มีคัตเตอร์นี่ มาพี่หยิบเสือให้ผม จะไปนอนแล้ว
เอาลูกอ่ะนี่
ไอ้กินมา
ให้กู้ภัยช่วยกับลูกมาเร็ว
มาคนดีมามาตรงนี้
เอาลูกมาเร็ว
มามาหม่ำเร็ว
มาเอาออกกันเร็ว
เตะคุกหมา วีดเลย
มาคนดีมา มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาคนนี้หาแต่กระหูขู่ด้วย
เขามีคัตเตอร์อยู่
อืม
ถ้าคัตเตอร์จะตัดได้ไวนะ
ไอ้พิม
มานี่มาคนดีมาคนดีมา
เตะต้องล็อกให้อยู่อ่ะ
มานี่มา เขารู้
ได้ตัดให้ไง
เออ คือต้อง ยึดเลย
โอ้ ถูกด้วย
เอาลูกมากู้ภัยก็มาช่วยลูกเร็วไม่ต้องตกใจลูกเอากระทะออกก่อนลูก
ต้อง ให้คนอยู่ข้างหลังคนหนึ่งนะคอยแบบ
เขาไม่กลัวพี่เนาะ
กลัว
อ่ะกินกินก่อน
มาดูที่มาดูมานะ บอกว่า
เชื่อ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วหมดแล้ว
พี่เอกงั้นไม่มันไม่กัดเหรอ
ยังมีกลิ่นอยู่พี่ที่มือมีกลิ่นอยู่
พี่ลองจับกระทะดูพี่ลองจับกระทะ
มันจะกัดพี่ไหม ก็ระแวงอยู่อ่ะ
พี่ลองลูบกด
มาให้ช่วยกับโลก
พี่ไม่น่าจะโดนตัด อะระหว่างดีนะ ไม่กัดนะ
พี่เอกงั้นมันจะไม่เตลิดเหรอ
พี่ลองลูบมานะ
จับตรงเชือกมันได้ไหม
นี่มาพอดีมา
มาลูกมามาลูกมาพี่เอกมันกลัวพี่ดิ
จับไม่ได้ ยังไงนะใครผ่านไปมาไม่ได้นะ
คิมลองให้พี่เขาตัดได้ไหมพี่จะเข้าใกล้มันได้ไหมฮะ
กลัวมันกัดอ่ะ
อ๋อมัน
ไม่ต้องไอ้ที่มามึงกับกูเนี่ยแหละ
พี่ต้องจับเชือกมัน
ให้มันขึ้นมาก่อน
ต้องจับเชือกมัน
ทีมมึงกับกูเนี่ยแหละต้องตะครุบแหละ
มาลูกมาเอาออกก่อนลูกมาเร็ว เอาออกก่อนนะ
ถึงไหมล่ะใช่ ฮะ จะครบอยู่ไหมล่ะ สองคนอ่ะล้มทับเลย
เฮ้ยพี่มันจะ
เฮ้ย
ได้เหรอ
มันจะขู่เลยนะ มันไม่
มาลูกมาเร็วมาลูกมาเร็วมา
ระแวงอ่ะไม่ต้องกลัวนะ
เอากระทะเอาก่อนลูก
นี่มาเร็วมานี่เร็วเอาเร็ว มา เอาเร็ว
มาเร็ว
เร็วหิวข้าวเนี่ยข้าวไก่ดาวเนี่ย
อ่ะลูกอ่ะ ต้องไล่
เตะ
มา สงสารนะลำบาก มาลูกมา กระทะ มา
กระทะมาลูกมาเร็ว
มา
นี่เร็ว มา
มา
มากระทะมากินตับมาลูกมา
มา
ทางนี้เนี่ย
มา
กลัวพี่เอกอะ
เห็นไหมเขาโดดมาอย่างนี้ป่ะ
คิดไปอยู่ด้านนู้นปะต้อนมาปะ มาละมาละมาละขึ้นมาแล้วลูกมา มากินมาลูกมา เอาลูกมามากินเร็ว
นี่
อ๋อ
กลัว
มาแล้วมาแล้ว นู่นตัด
มากินมาลูกมา
จะมาตัดเชือก
ตรงนี้เอาตรงนี้มา
อันนี้จะมาตัดเชือก
น้อง
คิมเข้ามาใกล้คิมให้มาใกล้อีก
เดี๋ยวไปข้างหลังเดี๋ยวพี่จะถือกระทะไว้ให้
ข้างหลังมันจะระแวงพี่
หลังระแวงพี่
คิมนั่งมาเลยคิมนั่งมาเลย
ใส่ถุงมือหน่อยได้ไหมกลัวน้องอะใส่ถุงมือหน่อย
มันจะตัดลำบากวะ ถนัดมือ
จึบเดียวพี่เอกจึบเดียวหลุด
เชือกไนล่อนนะ
หรือจึบเดียว
มันไนล่อนนะพี่ต้องจับเชือกมันไว้ข้างนึงอ่ะแล้วถือตับข้างนึงอ่ะ
มันเชือกไอ้นี่นะเชือกลูกเสือเนี่ย มันเชือกลูกเสือนะ
ตรงนี้ดูนะ
ตัดลำบาก
ข้างหลังมันระแวงมัน
อะไรวะ
ไอ้ที่มึงอาศัยนี่ดิใส่ตับอะใส่ตับในมือมึงอะ
เดี๋ยวพี่หาเดี๋ยวพี่จะจับกระทะก่อนแป๊บนึง เอาลูกอ่ะคนดีมา นี่
โอ้ย
กลัวแล้ว
ไม่หมู
มาหาแม่มาคนดีมาตรงนี้นะคนดีมาเดี๋ยว อันนั้น มา
นี่กระทะไฟฟ้าด้วยเนี่ย
เอาไฟฟ้าตามบ้านเลย
ครีมได้เว้ย
เอาลูกอ่ะนี่
ไม่จับหรอกระแวง
มันไม่จับ
เดี๋ยวพี่จะจับกระทะให้แป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ต้องใส่ละใส่ไม่ถนัด
มาคนดีมา คนดีมา
กิฟมันระแวงกิฟเอามาอย่างนี้
เอาลูกอ่ะ
พี่จับเลย
พี่ลองรูปก่อน
จับได้จับได้
แป๊บนึงพี่จะหาจับกระทะก่อน
ทำไมไม่ขู่
พี่เดี๋ยวหมดพี่ ครีมมาได้แล้ว กระทะมา
พี่ลองดึงไหม
มา
อันนี้
ครีมมา
ดึงดิ
ตัดเลย นี่ด้านนี้ก็ได้พี่
พี่ตัดเลยนั่นแหละ
โอ้
เยี่ยม
หนักไหมเนี่ยดูดิ
ครับ
กิโลอ่ะ
หนักไหมพี่
หนักดิ อ่ะลูกอ่ะ
พิมพ์หน่อยชุนพิมพ์
อันนี้อ่ะ
พลิกพิมพ์พลิกให้ดูหน่อยเป็นไงกันข้างด้านหลังอ๋อกระทะเหล็กเหรอ
อันนี้อ่ะลูกอ่ะ
กระทะเหล็ก
กระทะไฟฟ้าตามบ้าน
กระทะไฟฟ้า ตาม
ครับ
อ่ะ
บ้านครับ
อ่ะลูกอ่ะ ได้ละ
พี่ผ่านมาเจอนานเนี่ยครับกว่าจะกรอบมันได้ครับเนี่ย
โอ้ย2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะ
2 ชั่วโมงแล้วนะครับ
ฮะ
ครับ
พี่ดึงตั้งนานจบแล้วพี่
ครับ
อันนี้มือที่อะไรคะ
สว่างครับสว่างรจนะครับ